สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับผมมาพบกับช่องบักหล่าลูกกกอีกคือเก่าพี่น้องครับ หลังจากที่มาจากในเมืองพี่น้องมาพบ นี่ครับร้านค้า ทางบ้านสมปอยนาสนวนบ้านทางโค้งเฮานี่ครับเมืองมุกดาหาร ปลาคอ ถุงละ100ครับถุงนี้ครับละ100โอ้หลายตัวอยู่พี่น้อง ปลาดุกก็มีครับปลาดุก ปลาคอเอียน เอียนก็มี มะกล้วย กล้วยปิ้งก็มีเด้อ หน้าหนาวเฮาพอดีร้อนๆเนาะ
พอดีข้าวจี่ก็มีด้วยจ้า
ข้าวจี่ก็มี <laughs> ข้าวจี่ก็มีครับพี่น้อง อยู่ทางนี้เด้อ ทางโค้ง สมปอยนาสนวนเฮาเมืองมุกดาหารครับ บ่ได้ผ่านมาทางพี้ก็เยอะแวะเนี่ยครับแวะมาซื้อได้ครับ
มีแต่แนวแซ่บ
มีแต่แนวแซ่บๆเด้อบ้านเฮาน่ะ อากาศก็ดี อิหยังก็ดีเบิด ผักก็หลายครับ นี่แม่เพิ่นนั่งนี่เนี่ย เพิ่งใส่แม่เพิ่นหนาวแฮงเนี่ยหนาวแฮงอีลมนี้ดิมื้อนี้เนี่ย สองสามมื้อมาก็มีลมแฮง นี่ บักฟัก บักแตง โอ้บรรยากาศดีครับมื้อนี้ครับสองสามมื้อมาลมทืดทาดทืดทาดเลยพี่น้อง โอ้ หิมะเด้หิมะขาวฟุ้งเด้เมื่อกี้นี่ <laughs> หิมะบรรยากาศ ช่วงเที่ยงๆครับ
ที่มาก็มี
แม่น ครับมาบรรยากาศช่วงยามมื้อเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งครับ พอดีผมแวะมาทางนี้มุก เลย มาซื้อปลาพร้อมครับผม เดี๋ยวไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ หลังจากที่เฮาแวะเมื่อกี้ ไปกับเขาวในเมื่อเฮ็ดให้กินยาม เที่ยงๆครับพี่น้อง วันนี้มาครับคุณพ่อครับ พอดีแวะมาทำธุระในเมืองพี่น้อง บรรยากาศ ช่วง เที่ยงๆครับ ทำบ้านเฮา แดดมีอยู่ครับ แต่ว่าหัก หนาวลมครับ ลมดีขนาดเลย ลมสิต้อนรับเทศกาลปีใหม่บ่ บ่ได้ว่าฮอดปีใหม่แล้วเบิด <laughs> จวดครับ จวดกลับบ้านต่อครับวันนี้ครับ ไปทำธุระต่ออีกบ่ทันได้แล้วเลยพี่น้อง ด่านบ้านนาคำน้อย เดี๋ยวเฮายาว ไปดอนตาลต่อ ไปส่งของก่อนพี่น้อง บ่ได้ไปถ่าย ตลาดบ้านเฮาให้ เพิ่นเบิ่งเลย <laughs> จักมีมื้อใด
จักเดี๋ยว เอาว่ามันยังมัน มีอยู่บ่ได้ว่า
ชนุมานเนาะ บ่ได้ไปเลยพี่น้องชนุมานก็บ่ได้ไป กำลังเฮ็ดถนนใหม่ครับ กำลังต่อเติมถนน ให้มันกว้างขึ้นกว่าเก่า โอ้ กว้างออกอีกก็พอดีเด้อนี่เนาะ ขับรถก็สบาย สี่เลนน่ะ ถนนสี่เลน เออ
ถ้าเปิดคลินิกอยู่ในดอนตาล ไปหามาเรามาหาประจำ เฮาก็เจ็บหลังเจ็บเอวมาหาเราประจำบ่ครับ คนดอนตาลดี โอ้ย เราเอาดี
โซเลกันนำทางพี่น้อง เข้าเขตดอนตาลนะครับ มาส่งของก่อน บรรยากาศในตัวอำเภอดอนตาลพี่น้อง โอ้ เฮ็ดใหม่ก็งามเนาะ เขาเจ้ามีเกาะกลางมีหยังเห็นถึง มีสีสันขึ้นเยอะ อยู่ทางไหนบ่นี่ เลี้ยวซ้ายบ่
เนี่ย เลี้ยวซ้าย จอดทางนี้ ทางนี้ เก่า
อำเภอดอนตาล
แต่ว่านี่ผมผิด มัน
เป็นอำเภอน้อยๆครับพี่น้อง อยู่ติดริมโขง เด้
จอดนี่เลย
บรรยากาศช่วงเที่ยงๆพี่น้องครับ อยู่อำเภอดอนตาลเฮาโอ้ยลม ลมว่อยๆครับ สี่แยกอำเภอดอนตาลพี่น้องครับ ตรงไปนี่ก็เป็นออกไปทางเลิงนกทาครับยโสธร ซ้ายมือเฮาก็ไปครับไปทางเขมราฐครับอำนาจเจริญออกขวานี่ก็ไปทางมุกดาหารพี่น้อง เป็นอำเภอบ่ใหญ่ครับอำเภอน้อยๆครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงพี่น้องอยู่ที่แคมป์ของครับลงไปนี่ก็เป็น โค้งเลยพี่น้อง เป็นโค้งนะครับ อากาศ สุดยอดครับ อย่างดีเลยพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปเบิ่งตลาดก่อนครับตลาดสดอำเภอดอนตาลเฮาครับ พอดีให้ตาพ่อเพิ่นไปส่งของก่อนแป๊บนึงครับ อากาศกำลังดีเลยพี่น้องเลย ตลาดสด แต่ก่อนเนี่ยโอ้ย มาประจำครับ แนวเรียนอยู่ในตัวอำเภอพี่น้อง บ่อยากสิเว้าพู้นแหล้ว <laughs> เพราะว่าเลยตลาดไปหันจะเป็นร้านเกมครับโอ้ยสมัยตะกี้นี่บ่ได้ไปเรียนหรอกพี่น้องเอ้ย ค่าเล่นเกมครับ บรรยากาศครับ ตลาด ไหว้เลยพี่น้อง คือจะมียามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงครับมันจะมาขายของยามมื้อแลง โอ้ รองเท้าก็มี ร้าน บรรยากาศ อำเภอดอนตาลครับบ้านเฮา สายๆเนี่ยก็บ่ค่อยมีคนนะครับเพราะว่า จะมีช่วงเช้าๆครับช่วงเช้า บรรยากาศดี แดดอยู่ครับ แต่ว่าหาก ลมพี่น้อง เย็นลม ลมว่อยๆครับ คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสิพาลงไปเบิ่งกันริมโขงครับทางอำเภอดอนตาลเฮา โอ้เป็นเฮ็ดอย่างดีเด้อครับ เป็นหม่องย่างหม่องนั่งหม่องเซาอย่างดีเลยพี่น้อง โอ้ยลม พวกนี้ ลมพัดเต็นท์คือเจ้าโอ้ย ระวังเด้อระวังเด้อ มีขายบางนัดพร้อมเลยครับ นี่แหละตลาดบ้านเฮาครับ ขอพี่น้องครับขึ้นก่อนนะเดี๋ยว ถ้าพ่อเพิ่นน่าจะถ่าครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกัน ตลาดทั้งอำเภอดอนตาลเฮาวิวบรรยากาศ ช่วง เที่ยงๆครับ พอดีไป ทำธุระในเมืองมาพี่น้องได้ หมูยอหมูยอครับ หมูยอถ้าภาคกลางก็หมูยอ บางจังหวัดก็เอิ้นหมูยอบ้านผมเอิ้นหมูยอครับ ถ่ายแล้วครับ <laughs> แต่พอมันถ่ายแล้ว บรรยากาศ จะไปอยู่ครับลงไปทางปุ่น ลงไปก็จะเป็นริมโค้งเลยพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาครับ ฝากพี่น้องครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อได้ครับว่าเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้อง ฝากนี่ครับฝากช่องน้อยๆช่องนึงครับช่องบักหล่าลูกกกพี่น้องเด้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ